พี่ขอควันเยอะๆหน่อยพี่
กูจะรีบกลับบ้าน
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับแหมจองคิวไว้ใช่ไหมครับผมมาครับเชิญครับเชิญเชิญเชิญสวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญนั่งครับผมสวัสดีครับ เชิญนั่งครับเชิญนั่งอ้าวมาแล้วครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวเชิญเลยครับเชิญเลย
คุณเชฟไหนบอกภัตตาคารห้าดาวนี่คุณไม่เลือกลูกค้าหน่อยเหรอทำไมปล่อยให้พวกสถุนไร้สกุลชาติเข้ามาในร้านได้เนี่ย
เดี๋ยวเสียเวลาเลยผมสองคนต้องไปคลองห้าต่อ
ถึงแม้ว่าประสบการณ์ครั้งแรกของคุณลูกค้าจะไม่ดีเท่าไหร่แต่มั่นใจว่าภัตตาคารเราบริการดีแน่นอนครับ
เอาเธอหวี
เสียเวลารอนานแล้วเนี่ยกินเลยได้ไหมพี่
อ่าเดี๋ยวฟังทางนี้ก่อนครับ
ให้ลุงลุงเขาไว้กินที่หลังก็ได้
ดาริ่งดาริ่งเถิบมาเถิบมาอย่าไปใกล้
คนหรือผู้
เสนียดจันไร
คนหรือผู้ป่วยติดเตียง
ดาริ่งเถิบมาอีกพวกเสนียดจันไร
เสียงดังจังเลยฝั่งนู้นอะทำไมอะเสียงดังเลยเสียงดังเลยหน้าร้านไม่ได้เธอตัวเอง
อย่าอย่ามีเรื่องกันเฮ้ยฉันขอโทษนะ
ขอโทษเราขอโทษ
ตัวเองมันตัวเองมันว่าเรานะ
เดี๋ยวมีเรื่องไม่เอาไม่เคยมีเรื่อง
เฮ้ยนึกว่าว่าแล้วจะจบเหรอมันตบกันเลยไหมล่ะตบเลยเดี๋ยวเราถ่ายไลฟ์สดให้ ตบกันเลย
คุณลูกค้าทุกคนเนี่ยได้รับสิทธิพิเศษจากกับผมมีคนส่งเมลมาทางภัตตาคารผมเอ้ยใจเย็น
ทำไมพวกผมนั่งไม่ได้
รอก่อนรอก่อนต้องมี การพูดคุยกันเล็กน้อย
นี่นั่นแหละไอ้พวกไม่มีมารยาท
คุณลูกค้าทุกคนได้รับการคัดเลือกจากกับผมเชฟระดับห้าดาวครึ่งส่งเมลมาทางภัตตาคารผมเนี่ยเจ็ดแสนกว่าเมลเลยทุกท่านคือสามคู่รักที่ได้คัดเลือกให้มาภัตตาคารแห่งนี้ครับผม
นี่มึงเลือกมาดีแล้วเนี่ยถึงเอาสองคู่นี้มาเนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะ complain ร้านคุณ
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นการบริการของภัตตาคารเราเนี่ยดีแน่นอนครับรับรองว่าทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอน
โอเคกลับมาหน่อยที่รักเดี๋ยวเสนียดติด
ล็อกคอรถยัง
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
ล็อกเลย
ลูกค้าทุกท่านจะได้รับการบริการจากผมด้วยเมนูที่ผมตั้งใจจัดสรรอย่างปานีเพื่อเสิร์ฟให้ทุกคนได้กินครับผม
นานนะไปนั่งกินสเต็กลุงหนวดดีกว่า
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราขอเชิญคู่รักคู่แรกมาเลยครับผม
ไป
คู่ไหนก่อนดี
เฮ้ยเฮ้ย ไม่มีมารยาทเนี่ยผมนี่ต้องเป็นคู่แรกผมอุตส่าห์จองคิวมาคู่แรก
งั้น
เฮ้ยลุงจะเอาอะไรวัดอ่ะแข่งรถกันไหม อะไรนะ
อะไรวะ
งั้นให้คู่นี้เขาก่อนแล้วกันครับเขารีบไปของห้าง
ให้ผมก่อนได้ไหม
ได้แต่ว่า
แฟนผมหายแฟนผมหาย ไหนมึงอยู่ไหนโอ้ยเหี้ย
มึงก็เบรกกันนั่ง
บังก็นั่งฝั่งนี้สิเขาก็ตกใจหมดอ่ะผมมันบังไง
เดี๋ยวเราเอาน้ำเครื่องดื่มมาเสิร์ฟก่อนดีกว่าครับอ่าบริกร เสิร์ฟนะครับ อันนี้บริกรนะครับผมจากทางภัตตาคาร
ลูกค้านี่รับน้ำแข็งก้อนหรือน้ำแข็งป่น
เอาป่นหรือก้อนเธอ
เอาป่น
เอาป่นนะ
ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลืมไปช่วงนี้อากาศเปลี่ยน ผมกินน้ำเย็นไม่ได้เดี๋ยวใส่ให้แฟนผมแล้วกันนะ
ได้
รับไปก่อนมันเป็นบริการที่นี่
ก่อนที่จะไปรับประทานเมนูที่ผมจัดสรรเดี๋ยวมาฟังกติกากันก่อนเดี๋ยวจะให้คู่รักส่งตัวแทนมาหมุนวงล้อครับผมเพื่อเลือกเมนู Fish and Chips ครับผมเดี๋ยวจะให้ทุกท่านหมุนอ่าได้เมนูปลาอะไรเดี๋ยวเราจะเอาเมนูปลานั้นมาทำ Fish and Chips สดๆพร้อมเสิร์ฟให้ทางคู่รักได้รับประทานกันครับผมอ่าเดี๋ยวให้คู่รักคู่นี้ส่งตัวแทนมาหมุนวงล้อเลยครับ
ตัวเองดีกว่าตัวเองไปหมุน
เดี๋ยวพร้อมแล้วหมุนวงล้อเลยครับผม
เอาปลาร้าไปเถอะ
โอ้ปลากระป๋องโอ้เสียใจไม่เป็นไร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 ในปลากระป๋องไม่เป็นไร
มันไม่เป็นไรหรอกก็ก็แค่ได้ปลากระป๋องมันก็ไม่ต้อง
เสียมารยาทที่
อะไรอ่ะ
เราเป็นผู้ดีไม่ต้องยุ่งกับเขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าบริกรครับขอเมนูเลยครับ อ่าเมนูปลากระป๋องครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะทำ fish and chips สดๆให้ทางลูกค้า
มีตรงนี้ด้วยตัวเองมีตรงนี้ด้วย
คุณเชฟครับ
น้ำมันกำลังโกรธเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะเธอ
น้ำมันเดือด
ตัวเองเก่งที่สุดในโลก
ได้แต่เสียงไม่ได้ภาพ
ไม่เป็นไรมีเสียงก็ยังดี
เรียบร้อยครับผม Fish and Chips ปลากระป๋องอ่า เดี๋ยวก่อนรับประทานเดี๋ยวผมจะให้คุณข้าวเป็นคนเลือกซอสครับผมเพื่อมากินกับ fish and chips กติกาการเลือกซอสเดี๋ยวจะให้สุภาพบุรุษอ่าปิดตาครับผมแล้วให้คุณสุภาพสตรีเลือกซ้ายหรือขวาเอาซอสเข้ามาเลยครับ
เธอตั้งสติก่อนเราเห็นของแล้วล่ะขอเราทำใจแป๊บนึงก่อน เรานึกว่าวันนี้มันจะดีแล้วล่ะอ่ะเราทำใจเสร็จแล้วเราเลือกเลยอะไรนะ
ขวา
อ่ะคุณสุภาพสตรีเลือกซอสซ้ายหรือซอสขวาครับผม
ขวาค่ะ
อ่าซอสขวา
มึงเลือกเองนะ
อ่าหนึ่งสองสาม วาซาบิครับผมเดี๋ยวทางเราบริการให้อย่างดีครับผมบางคนชอบซอสเยอะไหมครับ
ไม่เยอะครับปกติไม่กินปกติไม่กินซอส
หมดเลยแล้วกันนะครับ
จานนี้ตัวเองเป็นคนเลือกตัวเองเป็นคนกินใช่ไหม
มึงบอกให้กูเป็นคนลุกไปเลือก
ถ้าพร้อมแล้วเชิญอร่อยกับดินเนอร์นะครับคุณสุภาพสตรีป้อนคุณสุภาพบุรุษนะครับ
ได้ค่ะ
คำโตๆนะครับคำโตๆ
อุ้ยน่าอิจฉาอุ้ยอุ้ย
อร่อยไหมตัวเอง
เป็นไงครับรสชาติอร่อยถูกปากไหมครับ
เป็นบรรยากาศที่ซึ้งมาก
ซึ้งเลย
ผู้ชายถึงกับน้ำตาไหลโอ้โห
เอากลับเลยไหม
โอ้ยังทานไม่หมดเลยนะครับ
เดี๋ยวใส่ห่อก็ได้ครับ
ต้องทานให้หมดครับ อ้ามครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอมไว้ก่อนอมไว้ก่อน
โคตรเท่เลยอยากเท่แบบนี้จัง
หวานจังเลยอ่ะน่าอิจฉานะ
อิจฉา ป้อนกันอ่ะทั้งทำ
อร่อยไหมตัวเอง
อาทีนี้เดี๋ยวให้คุณสุภาพบุรุษป้อนคุณสุภาพสตรีครับผม
เธออยากกินอะไรอ่ะ
ฉันอยากกินเฟรนช์ฟราย
รอแป๊บหนึ่งนะ อ่ะชิมลางก่อนชิมลาง
ป้อนด้านนี้
อะไรนะ
ป้อนด้านยาวสิ
เอาด้านนี้นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคอลึกอ่ะอุ้ยอุ้ย
เป็นไงครับอาหารมื้อนี้
ต่อเนื่องดีกว่า
ทุบเอาอีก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 
อ่าอีกคำครับอีกค
ลืมตาไปเธอ ทำไมตาขวาง ตาเธอขวางอ่ะ
ำเมื่อกี้ยังไม่ได้ชิม fish and chips ของผมเลยสักนิดครับสักนิด
เอ้แต่ว่าตัวเองยังไม่ได้ลองเฟรนช์ฟรายนะเมื่อกี้
อร่อย
อุ้ยเข้าขาจริง
อร่อยเจ้าเนี้ย
ตัดเองด้วย
อร่อยไหมตัวเอง
เต็มกราฟอ่ะ
ทางภัตตาคารเราครับมีไวน์บริการด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวขอเชิญบริการเสิร์ฟไวน์เลยครับ
เป็นไรอ่ะ
เสิร์ฟไวน์ให้คุณลูกค้าครับ
แก้วนี้น้ำแข็งป่นใช่ไหมคะ
จะป่นไหมครับจะป่นไหมครับ จัดการให้ป่น
แก้วนี้ป่นเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาละแก้วนี้แก้วนี้ดีกว่าครับ
แก้วเขา
กินด้วยกันได้กินด้วยกันได้
ขอบคุณนะตัวเอง
เธอกินก็มีความสุขแล้ว เฮ้ยเอาคืนให้กูกินด้วยสิ อ่ะตาเธอแล้ว ตอนแรกเราก็จะค่อยๆซอฟๆแหละแต่ดูท่าทางแล้วเธอนี่หิวมากเลย รักมากก็เป็นหนึ่งคำ
เป็นไงครับ fish and chips ปลากระป๋องของทางร้าน
เช็คบิลเลยครับ
โอ้ยังไม่หมดเลยนะครับขออนุญาตครับคุณลูกค้าโต๊ะอื่นรอครับผมเดี๋ยวรอเขาให้โต๊ะอื่นชิมได้นะครับ
โอ้ได้ได้ได้ดีเลยครับ
อันนี้คือเมนูแรก
หนูชอบกินเฟรนช์ฟรายอ่ะ
เราจะกินเฟรนช์ฟรายครับ
ตัวเองเขาเป็นอะไร
แบ่งปันกันแบ่งปันกัน
A few moments later.
ตัวเอง ตัวเอง
ของแท้
ตัวเองไม่ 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 ตัวเองไม่
อร่อยกันทั่วหน้าเลยใช่ไหมครับ อันนี้คือเมนูแรกของทางภัตตาคารเราครับผม ต่อไปคู่รักท่านไหนอยากมาลองเมนูของทางร้านครับผม เข้ามาแล้วจะลองเลยไหมครับ
ก็ได้เราดวงดีอยู่แล้วนะ
ได้
คนชนชั้นสูงชาติตระกูลดีอย่างเราดวงย่อมดีอยู่แล้วป่ะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะขอเชิญส่งตัวแทนนะครับผม มาหมุนวงล้อเพื่อเลือกเนื้อปลาทำ fish and chips ครับ อยากได้เนื้อปลาอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ไม่เอาเลยได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับผมไหนๆก็มาแล้วอ่ะสักนิดนะสักนิด
ไอปลาผมไม่กลัวหรอกครับผมกลัวซอส
หนึ่งสองสาม
ปลากรอบ
ได้ปลากรอบครับผม
ปลากรอบ น่าจะขายดีเนาะ
นี่ครับ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวตกแต่งให้นะครับ ตามคอนเซปต์ของทางร้านครับ ต่อไปเดี๋ยวให้คุณสุภาพบุรุษปิดตาคุณสุภาพสตรีครับผม เพื่อเลือกซอสบริกรเสิร์ฟซอสเลยครับ
อุ้ย darling
จ๋า
เลือกดีๆนะ darling
ได้ได้
darling อย่าพลาดนะ darling
ได้ได้เลยได้เลยได้เลย
อ่าคุณสุภาพสตรีเลือกซอสซ้ายหรือซอสขวาครับผม
อืมขวาดีกว่าค่ะ เอาขวาค่ะ ชอบขวา
เดี๋ยวเปิดตาครับผม
มึงเลือกเองนะ
ใช่คิดดีแล้ว
สองซ้ำ
โอเคเดี๋ยวผมเสิร์ฟให้
อะไรเนี่ยเลือกอะไรปิดตา
มึงอ่ะมึงอ่ะเลือก
ถ้าทะเลาะกันนี้กลับบ้านนะ
เออไอ้เหี้ยไป
ไปกลับเลย เฮ้ยมานี่ก่อน
เชฟเชฟ
ช่ำๆเลยครับเชฟ ช่ำๆเลยเชฟ
ซอสนี้คือซอสปลาร้าปรุงสุกจากประเทศไทยครับผม
โอ้ประเทศไทย
รับไวน์ก่อนนะครับ ก่อนรับประทาน
โอ้ยได้ค่ะขอเยอะๆขอเยอะๆขอเยอะๆ
เสิร์ฟไวน์เลยครับผม
ขอเยอะๆเลยค่ะ
เอาแข็งก้นสองแก้ว
แก้วเดียวพอแก้วเดียวพอ
ก่อนก่อนก่อน
ลุงก็จับ
ผู้ดีเขาไม่กินน้ำแข็งก้อนเดี๋ยวติดคอ
ตามใจเชฟและบริกร
อันนี้เปิดวันแรกใช่ไหม
ใช่ครับเสิร์ฟวันแรก
พรุ่งนี้มึงปิดเลยนะไอ้สัตว์
เสิร์ฟไวน์เลยครับเสิร์ฟไวน์
ผู้ดีเขาจะกินไวน์นิดเดียวเพราะฉะนั้นอุณหภูมิมันจะไม่ได้
ลินเลยครับบริกร
ไวน์นิดเดียวพอ เดี๋ยวพอ
พอพอพอ
เดี๋ยวไปหน่อยเอาแก้วหนึ่งน้อยเออไวน์ก็กินกันเนี่ยเยี่ยม
โอเคครับผม
โอเคเอ้ยที่รักปกติไม่กินแอลกอฮอล์ใช่ไหมเออโอเคที่รัก เอาแก้วนี้ให้ที่รักเลยที่รักไม่อยากจะดื่มเยอะ
เชิญรับประทานอาหารมื้อนี้
ไม่ครับป้อนเธอกินคนเดียวเลยกินคนเดียวไปเลยกินคนเดียวเลยเดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อนมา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 
ให้อร่อย
ไม่เท่าไหร่แม่งแม่งหั่นหัวให้กูด้วยพอแล้วมาบาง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 อืมพอแล้วพอแล้ว
ถ้ายิ่งจิ้มเยอะยิ่งอร่อยครับ
โอ้โห
ไม่ต้องเยอะ
อร่อยอร่อยอ่ะหูช่ำ
อ่าอ้ำครับนิดนึงครับอ้ำ
ๆ
สวีทมากอิจฉาแล้วครับผม
เขาเห็นเธอกินก็ก็พอใจแล้วเขาไม่กินเลยว่ะ
เบาๆด้วยพูดอีชงอีฉาเดี๋ยวก็มาฝั่งนี้ไอ้เหี้ย
อืมอร่อยใช่ไหมครับ
ไม่ได้รสชาติ
เนื้อปลานุ่มละมุนลิ้นไหมครับ ลองให้สุภาพสตรีดีกว่าอ่าสักนิดนึง
หุ่นเธอใหญ่ด้วยเธอน่าจะต้องกินเยอะๆนี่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 
อืม
เธออยากแบบเข้าถึงความเป็นไทยเธอไม่อยากทานซ่อมเอ่อบริกรขอช้อนหน่อยครับช้อนช้อน
โอ้ยสดน้ำเลยนะอย่างนั้นน่ะ
นี่เข้าถึงความเป็นไทยไงเธอโอเค
ยามียามี
โอเคเป็นไงเชียร์
ไปแล้วมั้งไปไปแล้ว
กำลังละลายเข้าปาก
กำลังผู้ดีอย่าอมข้าวสิคืนอย่าอมข้าวเราเป็นผู้ดีนี่ดาริงอย่าอมข้าวเฮ้ยยังอยู่ไหมเนี่ยคือให้มาติดคอกินน้ำ
ผู้ดีเขาไม่กินน้ำแข็งก้อนเดี๋ยวติดคอ
เป็นไงครับผมรสชาติของเมนูนี้
แบบวันนี้ว่าหนูกินแบบช้อนอ่ะคนเดียวแต่ว่าแฟนหนูมันไม่รู้ไงว่าแบบการกินช้อนมันเป็นยังไง
งั้นก็ให้แฟนได้รับรู้ได้เลยครับ
เพราะว่าบางทีแบบว่าถ้าเราแบบ
ซ่อมดีกว่าซ่อม
ไม่ต้องซ่อมหรอกอร่อยอร่อยซอสเนี้ยอร่อยอ่ะอร่อยอืมเดี๋ยวก็รู้แม่งลิ้นชาเนี่ยเหี้ยเป็นไงมีอุ้ยอุ้ยอุ้ยถุงอยู่นี่
สู่ความเวิ้งว้างใจคน
บอกว่าเป็นผู้ดีครับก็คู่ของคุณหญิงกับคุณชายเรียบร้อยไปแล้วอ่ะเอาไวน์เพิ่มเติมไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
อ๋องั้นเดี๋ยวบริกรเคลียร์โต๊ะเลยครับผมขอ story นิดนึงได้ไหมครับว่าเจอกันพบรักกันที่ไหน
วัดดูจากย่ามมันแล้ว
พบรักกันที่ไหน
ที่โรงเรียน
สอนอผมว่าสอนอ
พบรักเขา
งานศพก็ต้องเป็นงานศพ
สับเปลือเลย
สวนปาล์ม
คุก
ไม่ใช่ครับ
โรงงานยาตั้ง
แล้วก็เจอกันแล้วก็ เจอกันเห็นเขาปลูกยาเส้นอยู่ก็เลยไปชื่อเขาปลูก
เขาเป็นคนดีแบบว่าการศึกษาดี
แล้วรักกันไหมครับ
รักรักมาก
งั้นพิสูจน์ความรักน้องต้นตาลหอมน้องเดย์นะครับ
เขิน
นี่นี่นี่หลับตาหลับตาเพื่อจินตนาการได้
จะได้ไม่เขินกันมาก
ลมหายใจ
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
อีกข้างก็ได้ตัวเองก็แบบ
ไหวเปล่า
ไหวสิเพื่อตัวเองอ่ะ
เป็นไงเป็นไงน้อง
อิจฉา
ก็อ่ะเดี๋ยวขอเชิญส่งตัวแทนครับผมมาหมุนวงล้อเพื่อเลือกเนื้อปลาทำ fish and chips ครับ
ป่านดีกว่า
ให้ให้เขาไปเหรอ
ป่าน จ้า
ได้ได้ได้โอเค
ไปแล้วมาด้วยนะ
ได้ค่ะ
ทำไมดูหน้าหมันไส้เลย
อ่ะหนึ่งสองสาม
เออเออจริงว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยได้ผลว่ะ
ต้นเหตุ
ปลาต้องโก
ปลาต้องโกครับผมเดี๋ยวขอเชิญวัตถุดิบเลยครับผม เดี๋ยวเชิญดูวัตถุดิบครับผม ผมนี่ไปซื้อกับมือทุกเช้าเลยนะครับ
แต่คนเคยเห็นแล้วแป้งชุบแป้ง
ระวังเลยนะแยกไม่ออกไอ้เหี้ย ว่าอะไรคืออะไรอ่ะ ระวังมึงเอาถุงมือมาช่วยมึงใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวมีของแก้มนะครับ
น่ากินมาก
เมนูนี้คือปาท่องโก๋ fish and chips ครับผมอ่ะต่อไป คุณผู้ชายเลือกซอสครับผมนำวัตถุดิบเข้ามาเลยครับ อันนี้คือซอส สูตรเด็ดของทางร้านครับผมเลือกซอสซ้ายหรือซอสขวาครับ
ซอสซ้าย
ตัวเอง ตัวเองแน่ใจเนาะ
คนเรามันต้องแน่วแน่เวลาทำข้อสอบเราจะกาเนี่ยเราก็ต้องกาไปเลย
ขอคำตอบสุดท้ายครับผมขอมั่นใจมั่นใจซอสซ้ายหรือซอสขวา
ขวาซ้ายต้องดีอยู่แล้ว
ขอซอสไหนครับซ้ายหรือขวา
ซอสซ้าย
อ่ะโอเคครับผมเปิดตาครับผม
โชคดีโชคดีโชคดี
ซอสขวาคือซอสเต้าเจี้ยวส่วนซอสซ้ายคือเต้าหู้ยี้ สุดยอดครับผม
โอ้ยต้องฉ่ำๆเลยครับ
ฉ่ำเนาะ
ทำไมมึงเชื่อคนง่ายจัง
ก่อนรับประทานครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนำไวน์มาเสิร์ฟแป๊บหนึ่งนะครับ
อืม
อ่าบริกรนะผมเสิร์ฟไวน์ครับ
ผม ผมไม่เอาน้ำแข็ง
เอาเยอะหรือเอาน้อย
เฮ้ยจะเป็นไวน์ลิ้นน้อยพอ
ทำไมไม่ถามผมไม่ถามเขาทำไม
แต่มันไม่เย็นแล้วนะมันต้องมีน้ำแข็งด้วยป่ะ
ใช่ไม่เย็นจะสึก
บริการทางร้านผมบริการดีไหมครับ
แต่ผมขอ complain หน่อยได้ไหมครับ
ครับผม
ผมรู้สึกว่าน้ำแข็งป่น น้องเขาที่เอามามันมันยังป่นไม่พอ
อ๋อ
มันยังป่น
งั้นรอบนี้ขอป่นป่นเลยครับผม
ป่นป่นป่นปี้เลย
ฟันดี
เออ
กูจะอ้วกเพราะอะไรวะเนี่ย ฉันอ่ะเป็นคนที่กลัวสีแดงกลัวเลือดอย่าไปเอาไอ้กันก้อนมาใส่
ต้องด้วย
มันเป็นท็อปปิ้งตัวเองชุ่มๆนะอ้อมตัวเองอ่ะอ่ะปาก
ชุ่มชุ่ม
อ่าน้องเดย์อ้าปากนะครับน้องเดย์
อ้าว อร่อยใช่ไหมล่ะ
เป็นไงครับเมนูนี้พอได้ไหมครับ
ไม่ลงถึง
ลืมลืมไม่ลง
ต้องเนี่ยอ้าว น่ารักจริงๆ
บอกแล้วไงอย่าเอาก้อนๆมา
เดี๋ยวรอบต่อไป น้องเดย์ป้อนน้องป่านด้วยนะครับ
ครับ ในรอบนี้เลยเนี่ยรอบนี้ เราสองรอบแล้ว
ขอบคุณมากครับ
จะร้องด้วยอุ้ยอย่าร้อง
ตัวเองคือเขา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 ไม่ชอบมีปลาท่องโกะไง
เอาชิ้นเล็กละกัน
เอาตัวเองเอาท็อปปิ้งน้อย
ซอสเยอะๆซอสเยอะๆรักมากรักมากก็ซอสมาก
ๆท็อปปิ้งน้อยๆ ก็ระวังนะทางหนูน่ะ ก็ระวังไว้นะ
พี่เสื้อเขียวเขาไม่พูดเลยนะ
ผมเคยกินมาบ้างแล้ว
ถือว่าพี่นั่งเงียบ
แล้วมันไม่มันไม่เหมาะกับผม
รักรักกันมากไหมครับ
อืม
เฮ้ย กินกันอยู่ตรงนู้นน่ะป้ามาวักวักอยู่เนี่ย ป้าครับ ป้าเป็นเหี้ยเลย
กินไม่ได้อะ
สมมติว่าเรา มีเพื่อนบ้านเนาะ แล้วแบบเราเข้าแบบไปทำความรู้จักกับเขา
ใช่ เราเป็นคนมีน้ำใจ
อย่าอย่าผมจะไปกับเมีย ผมจะไปกับ
เฮ้ย
แล้ว
สอนสีไม่ได้
ตอนสี่ไม่ได้
สอนสีไม่ได้
เฮ้ยขึ้นมาทำเหี้ยเลยมึงก็ไม่ใช่เมียกูด้วย เจ๊นี่ไวชิบหาย
ปากป้อนให้เขาหน่อยดิ
อันนี้คือเมนูที่แบบผมทำสุดฝีมือเป็นเมนูที่ฮิตมากครับผมตอนที่ผมอยู่ออสเตรเลีย
จริงเหรอครับ
จริงครับผม
เชฟทานให้ดูหน่อยเลยครับ
เออเออใช่มาพอดีเลย
เพราะว่าที่ออสเตรเลียใช่ใช่ไหมครับ
ปวดเยอะดิ
ไอ้เหี้ย ถือก็จะอ้วกไอ้เหี้ยนี่ถือช้อนจะอ้วกเอาแบบท็อปปิ้งเอาง่ายๆก่อนนะท็อปปิ้งหน่อยอ่ะ
ค่อยๆไป
ท็อปปิ้งปั๊บ
อืม
ยังไม่กินเลย
เดี๋ยวลองได้ชิมนะ พึ่งนิด เฮ้ยเฮ้ย ดูน้องผมไม่บ่นสักคำ
ไม่ใช่เอาหน้าโอ้แม่เร็วขึ้นเรื่อย
อืม
อาปากอาปาก
ทำไมมองหน้าพี่แบบนี้อ๋อพี่จิ้มน้อยไปอ่ะ
เฮ้ย ไปนู่น
ทางเขาแล้ว
เฮ้ยแบ่งถุงให้มันด้วย
ไอ้ยัดน้องไม่ไหวว่ะมึงโชว์ให้น้องดูดิ
อะไร
มึงโชว์ให้น้องดูดิ
กูนะ
พี่ชายมันดีว่า
เออไอ้นี่มันชอบเชียร์คนอื่นนู่นนี่นั่น
เป็นแฟนกันครับไม่ใช่พี่ชาย เชฟ
ครับ
กูถามมึงตรงๆเอาอะไรให้พวกกูแดกเนี่ย
Fish and chips ครับผม
ชิบหายดิเหี้ยดูสภาพเมียกู
ไปทางไหนเขาก็บอกว่าผมมาทำอาหารดีเนี่ยเป็นเมนูที่ผมคิดค้นขึ้นใหม่อันไหนอร่อยสุดครับ
โอ้โหยังจะถามไม่มีสักอย่างมีอะไรดีๆอร่อยๆบ้างไหมเนี่ย
อ่ะ
ถ้าอยากมีแก้ตัวอร่อยก็ไปที่ ใช่ไหมมึงจะเข้ากันแบบนี้
ก็ใช่แหละจริงๆกูต้องเป็นพิธีกรด้วยแต่ก็เลยต้องเข้าไปช่วยมันหน่อย
ไม่ได้กินอะไรอร่อยๆใช่ไหมครับ แต่ผมก็ตั้งใจทำสุดฝีมือ
นี่ไปกินบ้านกูกิน Potato Corner ทุกวันเลย
เฮ้ย
เขาเข้าเองเขาเข้าเอง
อร่อยนะพี่
เออ
เป็นเมนูไหนพี่เมนูไหน
โอ้โหมีหลายรสเข้ามาใหม่โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนไปแล้ว
จะพูดเข้าลูกค้าใช่ไหม
อยากรู้ไหมว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมเอามาให้ชิม
เดี๋ยวยืนนิ่งกันแป๊บนึง
อ่านี่ครับผมนี่ Fishlavaandchips กินได้ครับกินได้กินได้
ไม่เอามาให้กินแต่แรกอ่ะขอชิมนะครับผม
ได้ครับผม
อุ้ยนี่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 อุ้ยนี่ fish and chips ดูดูดูอ๋อเหรอมีมีมีไส้ข้างนี่ไงโอ้โหนี่อ่ะโอ้นี่ไส้โอ้โห
เมนูนี้คือ Fishlavaandchips ครับผม อร่อยไหมครับ
อืมอร่อยมากครับ
อืมของร้านข้างๆ
ของร้านอะไร
Potato Corner
อร่อยอร่อยปลาแบบนุ่มแป้งบางกรอบ
ร้านของผมสู้ได้ไหมครับ
โอ้โหยังจะถามอีก
ทำไม
ของ Potato Corner อร่อยกว่าเยอะเป็นไง
อร่อยมาก
นะครับ
เฮ้ย เมียมันเหนียว
ครั้งแรกของ Potato Corner
มันมัน
อ๋อของมันทีลืมตัว
ครั้งแรกของ Potato Corner กับเมนูชื่อดังระดับโลก Fishlavaandchips ล้ำกว่าใครเซอร์ไพรส์ทุกคำด้วยซอสทาทาลาวาฉ่ำเยิ้มที่ซ่อนอยู่ข้างในเนื้อปลาเพิ่มความฉ่ำเต็มรสชาติที่แรกและที่เดียวในประเทศสามารถหาซื้อได้ที่ Potato Corner ทุกสาขาครับผม
ซื้อได้ทุกสาขาเลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปหาซื้อกินกันเนาะที่รัก
อร่อยจริง
การผม
ขอโทษครับ
มีแผนจะแต่งงานกัน
เฮ้ยเหรอ
อืม
คุณรู้มีแผนจะแต่งงาน
ใช่
โอ้ยินดีด้วยดี
เฮ้ยแต่งพร้อมกันเลยวะล่ะ
ไม่ของผมจะทำ OnlyFans กัน
เฮ้ย จริงปะเนี่ยผมผมสมัคร
ผมสมัครผมสมัครด้วยตัวอย่างให้ดูไหมครับตัวอย่าง
เริ่มเดี๋ยวเริ่มลองทำเลย
teaser teaser ขอดู teaser หน่อย
ไม่ต้อง
เอาไปไหนอ่ะ
เออ
เอา
ไม่
แฟนกับ
ไม่ต้องทำแล้ว